มนุษย์นะคะมักเคยชินต่อการแสดงอารมณ์มากกว่าความรู้สึกนะคะและหลายครั้งเนี่ยเราไม่เคยใช้วิธีนี้เนี่ยรักษาความรักไว้ได้เลย ทุกคนรู้จักภูเขาน้ำแข็งกันใช่ไหมคะ ภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นเหนือน้ำนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยเราเห็นมันเพียงแค่ 10% เท่านั้น อีก 90% ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำ เหมือนกันเวลาใครใช้อารมณ์เช่นหงุดหงิดโกรธด่าบ่นต่อว่าเงียบงอนเราก็จะเข้าใจแต่ 10% ที่เรามองเห็นแต่เราไม่สามารถเข้าใจถึงความรู้สึกหรือความต้องการแท้จริงที่ซ่อนอยู่ของคนคนนั้นอีก 90% ได้เลย และถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้หรือมองแต่ 10% ที่เขาแสดงออกเราก็อาจจะใส่อารมณ์ตอบกลับไปจนทำให้หลายครั้งเนี่ยมันก็ทำร้ายความสัมพันธ์อย่างรุนแรงและทำให้ใจเรายิ่งห่างไกลกันขึ้นไปอีก ทุกคนนะคะมีภูเขาน้ำแข็งเป็นของตัวเองการแสดงอารมณ์หรือความคิดใดๆออกมามันมีความรู้สึกและความต้องการที่ซ่อนอยู่เสมอ เลิกกันเถอะ จริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกกลัวการถูกทอดทิ้งและต้องการการยืนยันว่าเรายังอยู่เราจะไม่ทิ้งเขาไปไหน ขออยู่เงียบๆคนเดียว จริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกเจ็บปวดภายในใจกลัวการถูกปฏิเสธเหมือนในอดีตและความจริงก็แค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจไว้ใจได้อยู่ข้างๆ ทำไมแกเรียนได้โง่อย่างนี้ พ่อแม่อาจจะรู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าทำงานหนักและรักลูกมากทำไปทั้งหมดก็เพื่อลูกต้องการอยากให้ลูกมีความรู้ดีๆติดตัวไปเผื่อในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่เขาจะได้ไม่มีห่วง และเมื่อความต้องการส่วนลึกในใจนะคะไม่เคยถูกแก้ไขหรือถูกเยียวยาด้วยความเข้าใจซ้ำร้ายนะคะหลายคนยังข่มยังกดลงไปสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องระเบิดออกมาทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเราอยากเข้าใจกันมากขึ้นอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีรักกันมากขึ้นเราแค่ต้องบอกความรู้สึกให้เป็น ก่อนที่เราจะให้ใครมารับผิดชอบความรู้สึกเรานะคะเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองก่อนเรารู้สึกอะไรอยู่เราต้องการอะไรและเราอยากให้เขาช่วยเราอย่างไร ลองกลับหัวภูเขาน้ำแข็งค่ะและสื่อสารออกไปด้วยความรู้สึกและความต้องการที่แท้จริงจากหัวใจของเรา ฝึกถามตัวเอง ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเราเรารู้สึกยังไงกันแน่ ฉันแค่เหนื่อยฉันแค่รู้สึกไม่ดีพอจากสิ่งที่เกิดขึ้นฉันรู้สึกโมโหลูกน้องมาฉันนอยฉันกลัวฉันกังวลหรือเปล่าฉันต้องการอะไรมากที่สุด ต้องการการดูแลเอาใจใส่เพิ่มต้องการให้เธอกอดและบอกว่าฉันยังสำคัญต้องการให้เธอเข้าใจฉันต้องการให้เธออยู่ตรงนี้และอย่าทิ้งฉันไป สุดท้ายบอกความรู้สึกและขอร้องออกไปตรงๆเวลาเรารักใครสักคนเรามักใช้หัวใจแต่เวลาเราทะเลาะกันเราใช้แต่สมองเราใช้แต่เหตุผลเราใช้แต่อารมณ์เราห่วงแต่ความรู้สึกตัวเองแต่เราไม่เคยใช้ใจเข้าไปถึงความรู้สึกของอีกคนจริงๆในความเป็นจริงเราทุกคนนะคะไม่ต้องการทำร้ายใครหรอกเราทุกคนอยากเป็นคนที่ดีพอ จากนี้เนี่ยเวลาที่เราเห็นคนใกล้ตัวเราแสดงอารมณ์ไม่ดีจากที่เราชอบถามว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ให้ลองเปลี่ยนมาเป็นความเข้าใจเข้าใจว่าอาจจะมีที่มาของความเจ็บปวดที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เราอาจจะช่วยถามเขานะคะว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ต้องการให้เราทำอะไร อยากเข้าใจเขามากขึ้นได้ไหม อีกฝ่ายจะรับรู้ได้ว่าเขามีค่าและเขาสำคัญกับเราจริงๆ ถ้าเราอยากให้ชีวิตความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้นนะคะทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากเรา อย่างน้อยเนี่ยหลังจากที่เราได้ดูคลิปนี้จบเวลาใครมาแสดงอารมณ์ลบๆใส่เรา โดยเฉพาะคนที่เรารักเนี่ยลองเปลี่ยนมามองเขาด้วยหัวใจที่เมตตาที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ปิดเสียงในสมองที่เราได้ยินได้เห็นสิ่งไม่ดี 10% ที่เขาแสดงออกมา และเปิดหัวใจมองหาความรู้สึกลึกๆอีก 90% ที่เขาซ่อนอยู่ เราไม่ได้มีเวลาทั้งชีวิตนะคะเพื่ออยู่กับคนที่เรารักด้วยความเกลียด ดังนั้นเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะทำให้ความสัมพันธ์ในวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง